ช่วงสุขภาพดีที่ ป.แพทย์
7โรคที่มาพร้อมกับหน้าฝน ช่วงหน้าฝนแบบนี้ใครๆก็อาจเจ็บป่วยได้ โดยโรคประจำหน้าฝนมีเยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 1. ไข้หวัดใหญ่ 2. โรคปอดบวม 3. โรคไข้เลือดออก 4. โรคฉี่หนู 5. โรคตาแดง 6. ลำไส้อักเสบ 7. โรคอุจจาระร่วงเฉียบพลัน ทางที่ดีในช่วงนี้ควรหมั่นรักษาความสะอาด ดูแลสุขภาพของตัวเองอย่างสม่ำเสมอ หากมีอาการผิดปกติแนะนำพบแพทย์โดยด่วนค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
ด้วยความห่วงใย โรงพยาบาลป.แพทย์